เฮ็ดอีหยังนี่ พ่อใหญ่เฮ็ดหยัง
เห็ดเขาไข่
โอ้ มัน มันบ่อันนี้มัน
พี่น้องครับ มื้อนี้ก็ได้เห็ดอีกแล้วครับผม เห็ดหลากหลายชนิดนะครับ อยู่ในดอนอยู่ในป่าเฮานี่แหละครับ ว้าวนั่นครับ เห็ดเผิงเนาะพี่น้องเนาะนั่นเห็ดเผิงเห็ดเข้าไข่นะครับ นี่ หน่วยน้อยๆเด็กๆก็มีนะครับเห็ดดินเห็ดหน้าเฮานี่ครับ เห็ดปวกก็มีนะครับนี่ครับพี่น้องครับ นี่เป็นเห็ดปวกเนาะ เฮาสิคุ้นเคยกันดีเพิ่นว่าลักษณะเพิ่นนี่ก็จะ อ่า อ้วนๆเนาะหากเพิ่นอ้วนๆ นะครับ เห็ดปวกตาบนะครับบ้านเฮา โอ้หลากหลายอย่างครับตัวนี้ครับ ได้แกงอีกแล้วครับ พี่น้องครับ ได้แกงอีกแล้ว ลาไปก่อนครับพี่น้องครับถ่ายให้เบิ่งเนาะพอเพิ่นย่างมาพอดีนะครับ ผมก็เลยถ่ายเล็กๆน้อยๆไว้ก่อน โอเคครับ